สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะเปลี่ยนเคสด้วยตัวเอง
เดี๋ยวเดี๋ยววันหนึ่งจะสวัสดีกี่รอบเนี่ย
สวัสดีทุกรอบนั่นแหละ <laughs> นี่นะครับก็เป็น iPhone อะไรเนี่ย ผม
เอ็ก อาร์
อ่า เอ็ก อาร์ แล้วก็วันนี้
อันนั้นอ่ะ เอ็ก แอล
เอ็ก เอ็กซ์ อันนี้เราซื้อเคสด้วยซื้อเคสมาจากอ่าที่ไหนนะ Shopee ใช่ไหมครับ ในราคา
อันนี้เขาไม่ได้เรียกเคสเขาเรียกฟิล์ม
โอเคเรียกฟิล์ม ซื้อฟิล์มนะครับในราคา
หัวเราะดิ
ซื้อฟิล์มมาในราคา ยี่สิบ บาทนะครับผม
ประมาณสามสิบห้านี่แหละ
ประมาณ สามสิบห้า บาท
ไม่เกินห้าสิบ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนฟิล์มด้วยตนเองนะครับ เอ่อบางคนผมเคยบอกเพื่อนนะว่า เอ้ย เปลี่ยนฟิล์มกูเดี๋ยว เดี๋ยวผมเดี๋ยวกูเปลี่ยนให้ก็ได้อะไรเงี้ย มันไม่เชื่อ ผมมึงจะเปลี่ยนได้ยังไงฟิล์มมันจะเปลี่ยนเอง เราเปลี่ยนเองได้จริงๆนะครับผม อ่า ก่อนอื่นก็แนะนำว่าไม่ให้ควรให้เปลี่ยนบนที่นอนนะเพื่อนๆ
บ้านกูยังสร้างเองได้ก็บอกเพื่อนไปดิ ทำไมกูแค่เปลี่ยนฟิล์มทำไมกูจะทำไม่ได้
ใช่ โอเค อ่ะ มาเริ่มกันเลย อ่า นี่เราก็แกะฟิล์มเก่าออกก่อนนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าไม่ควรจะเปลี่ยนบนที่นอนนะ แต่วันนี้ถ้าเราเราจะจำเป็นต้องเปลี่ยนอย่าขยับที่นอนไม่งั้นฝุ่นจากที่นอนมันจะขึ้นมา ต้องหาโต๊ะอะไรอย่างนี้ โอเค อ่ะ นี่เราแกะฟิล์มเก่าออกก่อน อันนี้เขาก็จะมีนี่แถมมาให้ด้วยนะ
นั่งเฉยๆลูก
อ่า อันเนี้ย จะมีอันเปียกกับอันแห้ง เขาจะเขียนเบอร์ไว้เสร็จเลยนะครับ นี่แล้วเขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยตัวลอกฟิล์มลอกขยะอะไรเนี่ยฝุ่นเฟิน นี่ก็จะมีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเราก็ฉีกเบอร์สองออกมาก่อน จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือคล้ายๆกับทิชชู่เปียกใช้ได้เหมือนกัน แต่นี่เราเก็บไว้ก่อน
อืม
เราใช้ทิชชู่เปียกทำความสะอาดก่อนหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเราเอาทิชชู่เปียกมาเช็ดตรงนี้ <laughs> อ้าวไม่ใช่เหรอขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับนี่เราก็มาเช็ดทำความสะอาดที่โทรศัพท์ก่อนเลยนะครับ โทรศัพท์รุ่นนี้ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเพราะว่าเป็นรุ่นกันน้ำแล้ว
ตายแล้ว
ขอโทษครับขอโทษมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆเราไม่ควรเอาทิชชู่แบบนั้นมาเช็ดนะเพราะว่ามันจะมีฝุ่นทิชชู่แบบนั้นนะทิชชู่น้ำโอ้ยสองแผ่นเลยว่าแล้วทำไมน้ำเยอะนะ โอเคก็ถือทำความสะอาดข้างหลังไว้ในตัวเลย โอเคอ่ะตอนนี้เราก็เริ่มใช้ของนี้เขาจะไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะ เช็ด ก่อนนะครับอ่าแล้วอย่างนี้ปุ๊บ เราทำความเสร็จแล้วก็จะมี part สองนะครับ part สองก็จะเป็นคล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าเขาจะเป็นตัวดูดน้ำให้แห้งนะครับ มันไม่ได้ยากครับเพื่อนๆลองฝึกสักครั้งหนึ่งก็จะทำได้ละ มันจะยากตอนติดนิดนึงแต่ว่าเราก็สามารถจัดระบบจัดอะไรได้อยู่ โอเคอย่างนี้ก็ แล้วเราก็จะ
ฉันเคยลองแล้วมันมีฟองอากาศ
ใช่มัน
ต้องต้องติดเองประมาณสามครั้ง
นี่เราใช้ตัวนี้นะฮะเราก็ดูดเลยดู ถ้าไม่มีอันเนี้ยเออมันไม่พอเราก็สามารถเอาสกอตเทปอะเทปใสอะ ทำได้แต่อย่าให้มันมีแสงไฟอย่างนี้ขึ้นมามันจะดูยาก
อุ้ย
ว่าทำไมมันชอบขึ้นจัง
เขาอยากเป็นมิสแกรนด์ปะเนี่ย เจ้าของโทรศัพท์อ่ะเขามีรูปมงกุฎไง
ทำไม สงสัยเขาอยากเป็นมิดแกน เอ้ยมิดแกน
<laughs>
เอ้ยทำไมชอบขึ้นน่ะ
ก็ต้องปิดเครื่อง
เออเนี่ยมันจะดูยากนะเพื่อนถ้าทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวข้างหลังก็ต้องปิดเครื่องเนาะ โอเคอ่ะฟิล์มมาเลย
นี่เป็นฟิล์มกันเสือกนะ ฟิล์มกันเสือก เพราะว่ามันจะมีคนเสือกที่ชอบนั่งอยู่ข้างๆแบบนี้ <laughs>
อันนี้เพื่อนลอกลอกออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ให้ติดจากด้านบนนะให้ดูรูให้ใกล้เคียงที่สุด นี่จะยากนิดนึงเพราะว่ามันมีแสงด้วย มีแสงสะท้อนด้วย ต้องใช้สมาธินิดนึง แล้วก็ดูให้ไล่ให้ตรงเลยดูดูขอบขอบเอามือกะไว้อย่างเงี้ยเราก็จะกะถูก แล้วกดข้างหนึ่งมุมใดมุมหนึ่งแล้วก็ค่อยๆดูไป อันนี้มันติดแล้วเราสองด้านเลย ก็ไล่ออกมาเลย อันนี้ไม่มีแล้วไม่มีรอยอะไรเลยจบแล้วเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เรียบร้อยแล้วไม่มีข้างในเลย
เฮ้ย <laughs>
ไม่มีข้างในแล้วนะนี่ไม่มีเลยเพราะเราทำความสะอาดเมื่อกี้แล้ว
โอเค ทีเดียวเลยอ่ะ
ทีเดียวได้เลยเนี่ยโอเคนี้ได้เลยได้เลยสวยเลยเข้าที่เลยเข้าร่องเลย
ไหนดูดิ ไม่เชื่อหรอก เออจริงด้วย ไม่มีฟองอากาศเลยนะคะ
มันจะเก่ง แต่พอเราทำไปบ่อยๆมันจะโอเค ที่สามารถทำได้บ่อยๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้มันก็แตกบ่อยถ้าเกิดใช้ไม่ไม่ถนอมอะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งราคามันก็ถูกแต่ถ้าไปถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกก็สามารถไปติดที่ร้านได้ก็เท่ากับสนับสนุน
อืม อืม ช่วยช่วยอ่า
นะคนทำงานอะไรไปแต่ว่าเราอ่ะจะทำให้มันมีกิจกรรมในครอบครัวเอ่อลูกหลานก็จะได้เข้ามา
ไม่ไม่เราประหยัด <laughs>
อีบอกเขาทำไมล่ะ
เราประหยัดค่ะ
โอ้โหสารพูดดูอย่างเท่แล้วเพื่อนดูดิทำอย่างนี้ได้ยังไงเรียบ
เราประหยัด
โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวดูนะมาดูนะมันไม่มีจริงๆนะ มันไม่ได้ขอเช็คตรงนี้แล้วกันไม่เป็นไรเนาะ มันไม่ได้ไม่ดูน้ำต้อง เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
อย่าพูด
อันเนี้ยมันไม่มีจริงๆแล้วเพื่อนๆมองอาจจะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าเอาให้ตรงนี้มันตรงก่อนแต่ถ้าเกิดแสงมันสว่างในห้องผมสว่างมันสว่างจัดให้ได้ตรงนี้แล้วเอามือกักไว้
อืม
กักให้มันอยู่กับขอบเนี่ยแล้วก็ปล่อยปุ๊บแต่จริงๆแล้วมือเนี่ยควรจะค้างไว้ก่อนแล้วก็ดีดปุ๊บเรียบร้อยแต่เมื่อกี้ได้เลยเมื่อก็เห็นอยู่ไม่ยากหรอกครับ
อืมจริง
มันสนุกด้วยลองทำดูนะครับถ้าไม่ได้ก็ไปที่ร้าน
Shopee อีกแล้วเจ้าเดิม
Shopee อีกแล้วครับผมสามสิบห้าบาทเพื่อนๆลองเลือกดูแล้วก็เข้าไปดูคอมเมนต์ไม่ต้องกลัวเขาไม่หลอก
อืม
ถ้ากลัวเขาหลอกก็ให้ดู
ความเห็นน่ะ ที่เขามารีวิวอะ
ใช่ดูความเห็นอ่าว่ามันดียังไงเขาก็จะพูดหมดเลยแล้วก็ให้มันเป็นบางทีมันก็มีเก็บเงินปลายทางอะไรด้วย
อื ม อืม
อืมถ้ากลัวโดนหลอกแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีหลอกหรอก โอเควันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม <laughs> กด subscribe กดอะไรก็ได้ให้รู้นะครับช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเราก็จะหาสาระดีๆแล้วก็ประโยชน์
โอเค อืม
เกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย อะไรต่างๆมาให้เพื่อนๆด้วยนะครับ
<chuckles>
โอเควันนี้ก็สวัสดีครั
เค
บไปแล้วครับ
บ๊ายบาย